สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับ อยู่กับช่องลำนำอีสาน เอฟ ซี อยู่กับบ่าวหมูครับ อันนี้คือพ่อเฒ่าครับกับพ่อใหญ่น้องชายพ่อเฒ่า ตอนนี้กำลังเข้าหาเป้าหมายครับ หว่านปลาจับกลุ่ม เอฟ ซี มันก็สิบ่สามารถแนมเห็นหรอกครับ มันเป็นดำๆครับ เอฟ ซี ผมซูมได้ก็ เอฟ ซี จักสิแนมเห็นบ่ครับ มันอยู่กลางน้ำ เอฟ ซี ดำๆนะครับ เป็นกลุ่ม ตอนนี้ก็เรือกำลังย่องไปครับผม เรือย่องไปเบาๆครับ ใหญ่ท่านเพิ่นก็อยู่ในท่าเตรียมโตเลย เอฟ ซี เตรียมแหไว้แล้วครับ กลุ่มอยู่ข้างหน้าดำๆล่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ห่างจากกลุ่มนั้นบ่เกินสามเมตรสี่เมตรครับ เอฟ ซี ตอนนี้ถึงแล้วครับใหญ่ท่านหว่านแล้ว เอฟ ซี บ่เต็มครับผม พาลงไปเลยครึ่ง เกือบครึ่ง เลยครึ่งไปหน่อยนึง จับกลุ่มดำคือมึกเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันครับผม ส้นหลายอยู่ดิพ่อ ส้นหลายอยู่ติ นั่นมันกลุ่มใหญ่ เอฟ ซี กลุ่มดำคือมึกเลยครับ ตอนนี้ลงน้ำครับทั้งสองคนครับ เอฟ ซี โอ้ลูกแหกับตอมตีนแหแล้วก็พอเถาว่ามีตอครับอยู่หั่นบ่แปลกใจครับที่มันสิขึ้นหลายอีหลี เอฟ ซี ดำคือมึกครับแต่เช้าแล้วผมออกมาเบิ่งกับน้องผู้ครับ เอฟ ซี ยายท่านว่าหว่านลงไปก็ปลาส้นแหหลายครับถ้ามาเบิ่งมาลุ้นกัน เอฟ ซี ผมก็ว่าอยู่มันจับกลุ่มอยู่แต่หม่องเดียวครับบ่ออกจากมุมนี่แท้ๆมันเป็นตอครับ
ปลาเต็มเผา
ถือกหลายอยู่ครับ เอฟ ซี
ปลาถึกเต็มเผาอยู่
ยายท่านว่าปลาอยู่ในเผาแหแล้วครับ
ปลาถึกเต็มเผาอยู่ปลาถึกเต็มเผาอยู่ปวดออกทางมันไหลอยู่นี่ละมันออกแน่นอนที่นี่
เรือเป็นเรือยาง เอฟ ซี แบบว่ามัน ดิ้นเล่นโตได้ครับ มันลอยมันหมุน
ปลดปลดเนี่ยปลดขึ้นปลดออกไปปลดไปปลดปลดถั่วไปทั้งเดียว ไป ไปทั้งคุณนอน
ซุ่มออกก็ออกเด้ เอฟ ซี มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม เพราะว่าแหมัน มีขอนนำครับปลามันขึ้นอยู่กับขอน จับกลุ่มกันดำคือหมึก ถ้าบ่เบิ่งมาลุ้นตอน เอาแหขึ้นหมดละ เอฟ ซี สิได้หลายกิโลบ่ คันว่านดำคือหมึกจั่งซี้นี่
เดี๋ยวปลดไว้
จังลุงสาเพิ่นมาหว่าน
ปลดปลดโอ้ตรงนี้เจ้า
แปดกิโลครับเพิ่นได้เทื่อเดียวเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปขายแปดกิโลครับปลาขาว
มึงนี่ เคยบอกเคยพามาเงา
ต่อใหญ่เลยติพ่อใหญ่
ฮะ
ต่อใหญ่เลยติ
ตัวกับมัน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 ข้างเทิงนึง
อืม
อีพ่ออีแม่ป่า
<laughs> ปลาหลายครับ ยืนยันแล้วใหญ่นั่น ตอนนี้ยืนอยู่เทิงตอเลย เอฟ ซี
หูนี่เห็นไปหูนี่ บ่ปลดไปปลดลงมั่ง บ่หูจะมันนี่ปลดมันเจ้านี่
ว่าปลาหลายครับ เอฟ ซี กำลังมุดเอาแหอั่นลงจากตอครับ เอฟ ซี ตอนนี้ ว่าปลานี่บ่น่าพลาดครับ สามถึงสี่โลขึ้น
นั่นนั่น ขึ้นเรือมึง ขึ้นเรือไปจับจอม เดี๋ยวกูจะค่อยมุด เออมุดตุ่มเลย
ตอนนี้สิบ่ห้าวนะ เอฟ ซี ให้พ่อใหญ่นั่นขึ้นเรือครับ แล้วก็พ่อใหญ่ท่านสิค่อยๆมุดเลาะไล่ตีนแหครับ
ข้างกันว่าเนาะ
แล้วก็สูดเขาอุ้มขึ้นเลยครับ
ดึงไปทั้งหมดเด้อ ดึงไป ถ้ามัน ถ้ามันข้างบอกกูดึง
เลือดสิบ่ไปเดี๋ยวก่อน
บ่เป็นหยัง
เป็นเรือยางครับทุลักทุเลเนี่ยจังหน่อย เอฟ ซี
โอ้ยเฮ็ดดีๆกันเนาะ
<laughs>
ของไหมบ่ ของไหมบ่ อ่ะดึงไปค่อยๆ จะลงไปตุ่มมันเด้อ
มาเบิ่งกันครับ เอฟ ซี สิเหลือหลายบ่ หลังจากที่มุดปลดแหออกจากตอครับ
ถึงไงเด่น
โอ้มันข้างซื่อ
ตอนนี้บ่าวหมูกะ ซูมสุดพิกัดแล้วนะครับผม มาเบิ่งภาพมาเบิ่งสีกันว่ามันสิออกมาดีบ่ ใส่โทรศัพท์ถ่ายครับมันก็สิลำบากแหน่จั่งซี้ล่ะ เอฟ ซี
ดึงดึง
เอาแล้วจี
ค่อยๆเบาๆค่อยๆดึงดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูสิลงไปกอดเด้อ
อาจจะแจ็คพอตครับ บาทเดียวพ่อก็อาจจะเป็นไปได้ เอฟ ซี
มันออกซื่อมันออกซื่อ
<laughs> ใหญ่นานว่ามันข้างต่อมันออกครับ ขึ้นแล้วมาแล้ว เอฟ ซี มาเลย เอฟ ซี มาแล้ว เอฟ ซี โอ้ อีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ย ผมเหลือค่าแต่แน่บ่ตอนนี้กล้องมันเงยขึ้นบ่ได้เห็นซ้ำ เอฟ ซี เอ้ย
ไปเอามาถ่ายคนเดียวกัน
โอ้ย บ่ได้เห็นตอนยกขึ้นซ้ำ เอฟ ซี กล้องผมมันเงยขึ้นผมค่าแต่แนมเบิ่งปลาทางพุ่นโพด บ่ได้แนมเบิ่งกล้องโอ้ยพุ่นพุ่นครับ โอ้เสียดายช็อตเด็ดเด้ เอฟ ซี ผมขอโทษขออภัยอีหลี เอฟ ซี มือมันไปหงายกล้องขึ้น
ข้าวปะโด
โดด
หักข้อกันเนาะ
เออ โอ้ตัวน้อยบ่ด้วย
บ่หน่อยแล้วโอ้ถ้าถ้ามันบ่ข้าถ้ามันบ่นี่คักกว่านี้ บ่ถ้ามันบ่ของไม่แหม
โอ้ธรรมดาแล้วมันอยู่กับต่อ
เนาะ
อู้ย เอฟ ซี เอ้ย มาเบิ่งกันมาเบิ่งมาเบิ่งมาลุ้น เอฟ ซี มันสิอยู่ระดับจักกิโล บาทเดียวครับเกาะดำปึ๊ดคักอีหลี เอฟ ซี เอ้ย นี่ครับ อู้ย เออ ทำไมแม่ลุงสาเรามาข้าวเดียวข้าวเดียว เอฟ ซี เอาขึ้นเอาขึ้น
บอกไป
ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันของมันของยัง
บ่มันหนักซื่อ
ป๊าด เอฟ ซี
เอฟเอฟ
อ่า
ซีกับซีนะ
โอ้ทักตรงเฮีย
ป๊าดของแท้ครับ
เดี๋ยวให้พญานั้นไปเอากล่องเขาเดี๋ยวก็ได้
ไปไป
ครับ
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดเดี๋ยวกัน
เอาถังมาพร้อมเด้อ
<laughs> อุ้ย สอนเอฟซี นี่ครับบักตูมัน
เฮ็ดจังได
วนเวียนวนเวียน <coughs> ได้ชะโดหน่อยมาพร้อมครับ
บ่ให้เด้อมันงั้นสิเอาอันนี้ เอามาไทยลงเขาเดียว
<laughs>
ไป
อุ้ยเอฟ
ไปเอา
ซี เอ้ย
บ้านปลาจับกลุ่มพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี
แต่ว่าอัน เบิ่งทรงแล้ว ตัวน้อยกว่าของยายท่านได้เมื่อวานครับ
มันคนละมันคนละกลุ่ม
แต่ว่าคักคือกัน
มันคนละกลุ่ม
อืม
อันนี้ปลาขาวกลุ่มอันนั้นปลาขาวหัวแข็งหมู่บ้านนี่
อืม
ปลาขาวหัวแข็งมีตัวใหญ่
คนละชนิดครับผม
เออสิบโลขึ้นอยู่นี่
ป๊าด เอฟ ซี เอ้ย
เอออักลากบ่
ขนาดเพิ่นลงมุดเด้อครับนี่มันติดต่อเด้ เอฟ ซี ขวมต่อเด้นี่
มัน คันว่าติดต่อนั่นนะมันขึ้นอีกแล้วเห็นบ่น่ะขึ้นแล้วอีกแล้ว เห็นบ่น่ะมันหนี
อืมบนนี้
เออ
มันหลาย เอฟ ซี เพิ่นวาน หว่านแหนี่คือว่าบ่ได้ถือเต็มพิกัดนะครับผม โอ้ย
เอ้ย หักเลย
คักอีหลีนี่ครับ เอฟ ซี มื้อวานนี่ท่านได้รุ่นนี้ครับ
เออมันจะรุ่นนี้ล่ะ
รุ่นใหญ่ๆนี่ครับ กับใหญ่ขึ้นกว่านี้แน่ครับมีแต่มีแต่ปลาไข่เด้ครับเพิ่นได้มื้อวานนี่
มันดำๆขึ้นอีกแล้วนี่
โอ้อยากถ่าย เอฟ ซี เห็นเนาะในน้ำแม่นะครับ
มันขึ้นแล้วเห็นบ่มันมันมันหนีเลย
บ่อนแยบๆแยบๆอยู่นั่นครับ มันทางแนมยากครับกล้องแนมลงไปในน้ำเป็นดำๆเงาๆดอก เอฟ ซี เฟื่อนกันอยู่ครับฟันกันอยู่
ได้อันนี้ตัวนึงได้ หัวหน้าโป้คนนี่
นักล่า
เออนักล่า
ชะโด เอฟ ซี
นี่มันมี
อืม
จ่าฝูงอยู่ตัวนึงนี่
<laughs>
บ่คือดอกก็ไปทิมใส่ก็บ่คือนี่ ขันตัวใหญ่เฮ็ดสมแม่นอยู่ เอฟ ซี เอ้ยนี่น้อยๆซำนี้นี่โว้ย
อืม เนี่ยท่านไอ้ยายนั่นเพิ่นขึ้นมาเพิ่นหักคอเรียบร้อยแล้วครับ
มันปานนั้นล่ะ
ป๊าด เอฟ ซี เอ้ย ขัวเกตขัวเกตเอาซับหัวออกขี้ออกทุบเป๊ะขันมัน เอฟ ซี เฮ็ดสมบ่แม่นน้อยๆห่อเด้ครับนี่ โอ้ เต้นยุบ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 อยู่
มันขึ้น
สอนดิ โอ้ยบ่าวหมูก็เสียดายแต่ช็อตตอนงัดขึ้นเรือแหมมือบ่าวหมูมันหงายขึ้น เอฟ ซี เอ้ย
มันบ่ข้างเลยเนาะ
เออ
อุ้ย
ใช่ใช่
คักอีหลีครับ ยอมยอม เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่หลุดพญานาคนั่นไหม
เอาเลย
พญานาคแหมเขาที่เมียน
ป๊าด
กองจูโก้
เอ้ย อยู่ในหล่อง เอฟ ซี เอ้ย ในหล่องเผา
อ่ะเฮ็ดวิดีโอเพื่อนนั่นเนี่ย นี่ นี่เด้อ
ทายไล่นี่บ่ไล่บ่ทายไล่ขวางบ่ของผู้ใหญ่
เอาแล้วนี่ละ
ไล่นี่บ่
เออเออ
จับมาจับนี่นี่
มาครับพี่นะให้บรรยากาศมั้ง โอ้ยเบิ่งมั้ง
นี่ครับ
ลอง
เอฟ ซี <laughs> นี่นั่นเพิ่นก็
โอ้โห
มีช่องของเพิ่นครับ
โอ้ย
ลงวิดีโอคือกัน
มัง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 
นี่ครับ
มังมังมัง้
เอ ยอากสาก เอฟ ซี เอ้ย
โอ้ย
เป็นพัน
เอาเอาถังเอาถังใส่ถังมาใส่เลย
ฮะ
เอาเอาลงดิน
เอากระสิบกดได้ที่เนาะ
ออกสิได้เนาะ
นี่ก็เจ็บเอา
เออ เอฟ ซี เอา
มาเด้อมาเด้อ
เบิ่งกันให้จูใจไปเลยครับ
มาตะบันกวด ขนาดมันน่ะขนาดมันนั่นข้างน้อยหนึ่งนี่นี่
โอ้ยมันจะมันก็ขาดทุนแล้วมันหนัก
โอ้
โดนๆเพิ่นมาครับผู้ใหญ่
เออ
เด้อ
ว้าวโธ่
เอาเลยนี่ท่าน
บังเดียวไหม เฮ้ย
ยามเว้นก็กินปลาครับยามคืนก็สิหาเลาะแนวอื่นครับ เอฟ ซี โอ้ยสาใจครับ
มันบ่ดึงมันถึกสนมันบ่ได้ดอกดึงมันถึกสน
เออ
สนมันต่างหากเด้เออเวียงมาก
บ่แปลกใจเลยว่าผู้ใหญ่สามาเอาไปเทียละถุงไผ่
บ่แปลกใจเลย
บ่
เฮาก็ได้คือกัน
เอามันจะจ่าเอามันจะจ่าเด้อเอามามันไกลๆเลย
อืม เห็นนะเพิ่นเอา เที่ยวนี้จังได๋คักแท้
เออ
นี่ละ เอฟ ซี เห็นกับตาแล้วครับเที่ยวนี้
เออจ๋าจ๋าเลยนี่
อืม แต่ก่อนน่ะแม่นลุงสาครับ
อืม
อันนี้เป็นยายท่านเอาเรือมาเลย
แน่นอนเลยวะ
เอ้ยได้คักแท้
อันเป็นถ้าเป็นวิดีโอถือว่าแต่ถ่ายทอดสดเป็นหยังบ่
เป็นหยัง
ถ่ายทอดสดเป็นหยังบ่
บ่
นี่ โอ้เห็นบ่ได้
บ่ได้ไปด่าคนเนาะ
ถ่ายทอดสดด้วย
บ่ได้ไปด่าคน
ฝีมือล้วนๆเนาะ
โอ้ย คักอีหลี เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี อยู่ในไอ้นั่นครับ
ปลาขาวซื้อเขาบ่จับดอกเขาบ่ได้ลงอวนเขาบ่ได้
เทออกครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ใหญ่เทออก
อืม
เอ้ยเป็นกอง
เอาลงอวนลงลงล้อมลงอันนี้มันค่อยเขาค่อยตำรวจจับกรมประมงก็จับ
อืม
ว่านแหธรรมชาติเขาบ่เป็นหยัง
อืมหากินฝีมือบ่ครับเนี่ยฝีมือ
เออหากิน
อืม
ล้วนๆเนี่ยนี่
ล้วน
<laughs>
ฝีมือล้วนๆเลย
ๆหากินถือกฎหมายเจ้าหน้าที่เพิ่นฮู้อยู่ดอก
เออ ห่วยยี่สิบโลนี่สงสัยอยู่ได้นี่
จักหน่อยเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นสงวนเพิ่นก็สิมาบอกว่าปลาไข่ปลาหยังเพิ่นก็สิประกาศแล้วแหม
เออ
ช่วงนี้เฮาก็
กินไปก่อน
หากินทำมาหากินไปธรรมดา
อืม
อืม
สิไปไสไปโควิดก็เฮ็ดงานบ่ได้ไปรับจ้าง
yeah
บายกรุงเทพก็ไปบ่ได้
เออ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมประมงเพิ่นสิฮู้อยู่แล้วตัวเนาะเพราะเพิ่นพันได้อยู่
เออ เบิ่งเด้อพี่ขันบ่เสียพี่พี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่
เอฟซี กรอบใส่เด้อครับบัดนี้กรอบใส่เด้อเอฟซี
พี่กรอบใส่เลยพี่
ยามมันหมานนะสิดอก
อืม
พี่อย่ามันหมานพี่
หัวหน้า
เออ
ยามบ่หมานนั่น
เอาบ่เสียพี่เด้อพี่นี่
โอ
ยามบ่หมาน้เอา
ย
โอ้ย
สวิงน้อยไปสอนก็บ่ได้
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
<laughs>
ยามมันหมานยามมันหมาน
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
จักว่าขี้หินจักว่าอันปลาดอกนี่ก็ได้
เออ ก็สั่งมันเฮาล้างเอา
เอฟ ซี
ซ่อนซ่อนเลยวะ
กลุ่มนี้ผมขี่รถมาเบิ่งแต่มื้อวานแล้วครับเห็นแต่มื้อวานแล้วมื้อเช้าครับ ไอ้น้องผู้มาเบิ่งก็เห็น ดำคือหมึกอยู่
ปลาจับกุมเบิ่งว่าอยากดอกปลาหลายโพดเลี้ยงปลาน่ะ
คือกัน อืม ปลามันจับกลุ่ม เอฟ ซี พอดีพ่อใหญ่เพิ่น <coughs> มาจากบ้านกวดนำก็เลยได้มาหา
มาเรียน
มาอยู่หากิน
อืม
นี่บักโดก็ได้นี่บักโดนี่ลูกลูกลูกนี่ลูกบักโด
อืม
คงบ่คือเราไป
ลูกชะโดครับ
ปลา
มาวนเวียนสัวปลาซุ่มจับกลุ่มนี่ล่ะ เอฟ ซี
โอ้ยบังเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นถังเลยวะเต็มถังเลยนะนี่
เอ้ย
เต็มถังเลย เต็มไม่ใช่หรอถังใหญ่ๆนี่
ตอนนี้ก็ถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นเก็บปลากันครับก่อนสิไปสรุปผลเบิ่งในถังกัน
ถังสีถังสีรุ่นใหญ่แล้วนี่
หาอยู่หากินไปสละ
ฝีมือฝีมือฝีมือ
อืม แจกพี่แจกน้องไปอยู่ไปกินไป
เฮ้ย คักอีหลี
ก็เดี๋ยวถึงแดดแหงของพอ
ของแท้ เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งในถังครับบัดนี้
เออ
เบิ่งผลงานในถังกัน อืมพ่อใหญ่เพิ่นเก็บใส่อยู่นี่ โอ้ย เอฟ ซี เฮ้ยสิเต็มครับ
ในเรืออีกก็มี บางเดียวนี่
อืม
มันหล่น
มันหล่นในเรือพุ่น
อืม
มันออก
อุ้ย จักสิให้บอกคำใด เอฟ ซี
เนาะอุดมสมบูรณ์บนบ้านโคกสว่างเฮานี่
หมู่หกหมู่หกตำบลหมู่หกหัวอันเช่นดง
เออตำบลเช่นอำเภอเขตดงเฮานี่อุดมสมบูรณ์อีหลี
อยากก้อยก็ก้อยครับแนวนี้อยากปิ้งก็ปิ้ง
โอ้ยเนาะ
เอฟ ซี เอ้ย คักอีหลี
แน่นอนเลยอ่ะ ต่อไปเนี่ย
บ่ถึงสิบก็เหลือน้อยล่ะ เอฟ ซี นี่
โอ้ตายพุ่นเนาะ
กิโลนะ โอ้ขึ้นสิบขึ้น สิบขึ้นสิบขึ้น
ครับของผู้ใหญ่
โอ้โหกะลีวะ
เอา เอฟ ซี คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับ คันจังไดก็สิได้ถ่ายเบิ่งอีกครับคันปลาจับกลุ่มเพิ่มขึ้นมาอีก เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
เอาเรื่องท่านเอาเด้อ
ลำนำอีสาน เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้บ่าวหมูเด้อ
บ่ได้นี่เอาอีกเด้อเฮา
เอฟ ซีเด้อ
นี่มันจับนี่มันเอาปลานี่ก่อน
สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปกับปลาในถัง เอฟ ซี เอ้ยอาญะครับอาญะ
มันก็แน่นอนว่ากันนี่ก็ได้